นายมานพ พระสุรัมย์อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก อถรดีเด่น ประเภทบุคคลทั่วไปเทศบาลเมืองสุรินทร์เป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการจัดการขยะมูลฝอย โดยได้มีการคัดแยกขยะตั้งแต่ครัวเรือน เช่น การคัดแยกขยะรีไซเคิลเพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์ มีการทำถังขยะเปียก เพื่อรองรับขยะเศษอาหารจากครัวเรือน และเศษอาหารบางส่วนนำไปทำปุ๋ยหมัก ทำน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ เลี้ยงหนอนแมลงวันลาย และนำเป็นส่วนผสมแหนแดง เพื่อทำอาหารสัตว์ ทำให้สามารถลดปริมาณขยะในครัวเรือน เป็นปุ๋ยบำรุงดิน และช่วยลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ได้เป็นอย่างดี และเนื่องจากนายมานพ พระสุรัมย์ได้ดูแลด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเต็มที่ เช่น การพัฒนาความสะอาดถนน ตลาดและชุมชน การตรวจสอบการลักลอบการทิ้งขยะในพื้นที่ การควบคุมการเก็บขนขยะ เป็นต้น นอกจากนี้ยังเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ และจัดกิจกรรมสาธิตต่างๆ เช่น การทำน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ การทำเสวียนปุ๋ยหมัก การทำถังขยะเปียกให้กับชุมชน และจัดนิทรรศการเผยแพร่ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม เช่น ธนาคารขยะ การเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย กำจัดขยะอินทรีย์ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เนื่องในวันสำคัญ หรืองานประจำปีต่างๆ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การคัดแยกขยะ และกิจกรรมทำความสะอาด Big Cleaning Day ร่วมกับอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก และภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาความสะอาด และสร้างความตระหนักในการลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างต่อเนื่อง
แมลงวันลายนะครับก็สามารถที่จะนำมาเลี้ยงนะครับเพื่อที่จะจัดการขยะอินทรีย์เราได้นะครับแมลงวันลายเป็น แมลงที่อยู่ในตระกูลผึ้งต่อแตนนะครับไม่เป็นพาหะนำโรคนะครับมีกรดลอริกที่สูงแล้วก็ โปรตีนสารอาหารสัตว์ที่สูงมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวงจรชีวิตของแมลงนั้นนะครับแมลงวันลายมีสี่ระยะด้วยกันก็คือไข่หนอนแล้วก็ดักแด้นะครับรวมทั้ง ตัวบินด้วยนะครับตัวเต็มวัยก็จะบินผสมพันธุ์นะครับการนำมาใช้ประโยชน์นะครับของเทศบาลเมืองสุรินทร์เราจะนำมาเลี้ยงเพื่อจัดการขยะอินทรีย์นะครับไข่หนึ่งกรัมของแมลงสามารถที่จะเพาะฟักเป็นตัวหนอนได้หนึ่งกิโลกรัมในช่วงตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ในช่วงนั้นนะครับระหว่างที่เลี้ยงก็จะสามารถจัดการขยะอินทรีย์ได้ถึงสิบสองกิโลกรัมต่อหนอนหนึ่งกิโลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงปริมาณมากก็จัดการขยะได้มากการนำไปใช้ประโยชน์หนอนแมลงวันลายเป็นหนอนที่มีโปรตีนสูงสามารถนำไปเลี้ยงสัตว์นะครับมูลหนอนสามารถนำไปผสมดินปลูกพืชได้นะครับเพราะฉะนั้นพืชผักสวนครัวและการเลี้ยงสัตว์ในครัวเรือนสามารถที่จะดำเนินการได้ด้วยหนอนแมลงวันลายครับผม
และด้วยความมุ่งมั่น ใส่ใจ และการลงมือทำอย่างจริงจัง ประกอบกับนายมานพ พระสุรัมย์มีแนวคิดที่จะพัฒนาและเผยแพร่ความรู้การจัดการขยะให้เป็นที่แพร่หลาย ทำให้ได้เป็นวิทยากรในการอบรม ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายแห่งในจังหวัดสุรินทร์ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน